เห็นเป็นไวรัลอยู่นานในที่สุดก็ต้องมาทำตามพิซซ่าเวียดนาม
และด้วยความที่เห็นอย่างเดียวก็ไม่รู้มันทำยังไงไม่ได้ศึกษามา จินตนาการวิธีทำด้วยตัวเองเลยจ้า เอาแผ่นสปริงโรลจุ่มลงไปในกระทะร้อนๆ
ตอกไข่แล้วคนให้มันออกมาทั่วๆเลย ทั่วๆกระทะ ไม่พอใส่ต้นหอมแล้วก็แม็กกี้และพริกไทยลงไป
ดูท่าน้องก็เหมือนน้องจะแข็งๆยังไงบอกไม่ถูกไอ้ตรงที่ไม่โดนไฟ
อ้าวลืมใส่หมูสับเฉย เพิ่มหมูสับไปด้วย
ไม่เกินจริงนะน้องแข็ง
การทดลองครั้งที่สอง เอาแผ่นแป้งลงไปจุ่มน้ำก่อนค่ะ แล้วค่อยเอามาลงกระทะ ใส่หมู ใส่ซอสใดๆให้ครบถ้วนตามที่มีอ่ะ ผักชีที่เห็นตัดๆนี่ไม่ใช่อะไรนะ ขี้เกียจหั่นจ้ะ ใส่พริกไทยด้วย ครั้งนี้ดูท่าเหมือนจะดีกว่าเดิม ก็คือขอบๆมันจะนิ่มๆกว่า เอาขาดเลยยะ เราก็ทำการรอให้น้องร่อนตัวของน้องมาเองนะ
สรุปแล้วทั้งสองวิธีก็คือซื้อกินนะจ๊ะอร่อยกว่า
ไม่อิ่มอ่ะเราก็รู้สึกว่าทำทำไมวะ